เฮียบอยหวงน้องฟ้องแม่อีกแล้ว เรียกว่ามีเบ่งกล้ามโชว์กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ งานนี้ เอฟ ซี แฟนๆถล่มกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์แซวกันรัวๆ เมื่อล่าสุด แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินสตาแกรมของเฮียบอยปกรณ์ได้ออกมาเปิดภาพคู่น้องสาวน้องวันใหม่ ไม่วายลงท้ายแคปชั่น บอกจะฟ้องแม่งามทิพย์ พร้อมเผยภาพต่อไปเป็นภาพที่น้องวันใหม่กำลังโชว์เสื้อที่ซื้อมาใส่ โดยเฮียบอยปกรณ์แปะแคปชั่นระบุว่ากำลังคิดว่าตอนที่นางใส่จะตุ๊บตับนางก่อนหรือจะตุ๊บตับคนมองนางดี พร้อมกับแท็กหาน้องสาววันใหม่ฉัตรบริรักษ์ ก่อนที่จะทิ้งท้ายแคปชั่นบอกแม่มาดูลูกสาวซื้อเสื้อ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวพัดก็มาคอมเมนต์ว่าแม่ได้เห็นราคาแม่รู้ราคาเสื้อข้างหลังหรือยัง ขณะที่เฟพรปวีบอกว่าวันนี้ต้องจัดการใครดีท่ามกลางแฟนๆคอมเมนต์รัวๆอาทิบอก น้องโตเป็นสาวแล้ว เฮียต้องไว้หนวดหน้าเข้มๆแล้วแหละสาวสวยขนาดนี้ น้องสาวสวยขนาดนี้ ตุ๊บคนมองก่อนเลย บ้างก็บอกหวงเก่งมาก ใครๆก็หวงอย่าเพิ่งรีบโต เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะ ชมความน่ารักของเฮียบอยปกรณ์และน้องวันใหม่กันเนืองแน่นเลยทีเดียว หลังบอยปกรณ์ออกมาโชว์ภาพเบ่งกล้ามห่วงน้องวันใหม่